สวัสดีครับ ผมนายสุริยางสวินนะครับ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกลนะครับ กลุ่มเรามีสมาชิกทั้งหมดอยู่ 47 รายนะครับ พื้นที่อยู่ที่ 3,127 ไร่ นะครับ จังหวัดลพบุรีมีการขับเคลื่อน BCG โมเดลในการส่งเสริมการเกษตร โดยการดำเนินการใน 11 อำเภอละ 1 จุด มีสินค้าประกอบด้วย ข้าว อ้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง กล้วยหอม หัวไชเท้า และหน่อไม้ฝรั่ง เป้าหมายของ BCG ภาคการเกษตรของจังหวัดลพบุรี คือ สามารถปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของจังหวัด สู่ 3 สูง คือประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง รายได้สูง เป้าหมายของ BCG ภาคการเกษตร ปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของประเทศไทยสู่ระบบ 3 สูง ประสิทธิภาพสูงด้วยการใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาตรฐานสูง ด้วยระบบการผลิตที่ยั่งยืน ควบคุมทั้งคุณภาพ ผลผลิต โภชนาการ และความปลอดภัย รายได้สูงด้วยการผลิตสินค้าการเกษตรที่มีมูลค่าสูง หรือพรีเมียม มีความหลากหลาย กำหนดราคาขายตามคุณภาพ โดยใช้หลักการบูรณาการ ห่วงโซ่คุณค่าของการพัฒนาตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง ปลายทาง เชื่อมโยงภาคการเกษตรกับภาคอุตสาหกรรมเข้าด้วยกัน ซึ่งมีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ด้านการเกษตร เพื่อให้ GDP ภาคการเกษตรของจังหวัดเติบโตอย่างสมดุล และมีเสถียรภาพ รายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้น รวมถึงอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ ทางการเกษตรอย่างสมดุลและยั่งยืน เราได้นำ BCG มาบริหารจัดการกลุ่มนะครับ เรื่อง B นะครับ เรื่องประสิทธิภาพนะครับ เราได้ทำการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เหมาะสมกับการทำข้าวโพดเมล็ดแห้งมานะครับผม มาใช้ในการผลิตของกลุ่มนะครับ ในเรื่องของการใช้ เครื่องจักรกลมาทดแทนแรงงานนะครับ เพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะครับ แล้วก็การใช้แอปพลิเคชันนะครับ มาใช้สำหรับ วัดพื้นที่และก็บอกถึงสภาพอากาศนะครับ ในเรื่องของการใช้ นวัตกรรมนะครับ ในเรื่องของการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาดึงระบบน้ำนะครับ เป็นในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ เรามีมาตรฐาน GAP 1 ใน 4 กลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับ สมาชิกทั้งหมด 47 รายเนี่ยเราได้รับมาตรฐาน GAP แบบกลุ่มทั้ง 47 รายนะครับ พื้นที่อยู่ที่ประมาณ 900 กว่าไร่นะครับ จาก 3,127 ไร่ เรามีการรวมกลุ่มเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ รวมกันซื้อปัจจัยการผลิต แล้วรวมกันปรับปรุงคุณภาพ แล้วก็รวมกันขายผลผลิตนะครับในนามกลุ่ม กลางน้ำนะครับ เรามีการปรับปรุงคุณภาพนะครับโดยการรวบรวมผลผลิตในรูปแบบของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่นะครับก็มีลานปรับปรุงคุณภาพเป็นของตนเองนะครับปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ ส่งขายโดยตรงโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางกับโรงงานผลิตอาหารสัตว์โดยตรงนะครับผมโดยมีลานปรับปรุงคุณภาพเป็นรูปแบบของเครือข่ายนะครับเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับเรามีการเพิ่มตลาดโดยการทำจากข้าวโพดเมล็ดแห้งแล้วเรามีข้าวโพดไซเลจด้วยนะครับเพื่อส่งให้กับโคนมในพื้นที่นะครับผู้เลี้ยงโคนมในอำเภอลำสนธิเรามีประมาณอยู่ 18,000 ตัวนะครับในอำเภอลำสนธินะครับในส่วนของปลายน้ำครับผม เราใช้ตลาดนำการผลิตนะครับใช้สัญญา Contract Farming ส่วนข้าวโพดไซเลจนะปัจจุบันนี้เรามีออเดอร์อยู่ที่ประมาณ 1,000 ถุงต่อเดือนนะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางการตลาดอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของข้าวโพดเมล็ดแห้งนะครับนอกจากจะขายโรงงานผลิตสัตว์โดยตรงแล้วเนี่ยเรายังเพิ่มช่องทางการตลาดโดยผลิตข้าวโพดเมล็ดแห้งขายให้ผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับโดยขายผ่านแอปพลิเคชัน Lazada หรือ Delivery ต่างๆนะครับส่งเคอรี่นะครับแพ็คเป็นถุงซีลสุญญากาศถุงขนาดโลนึงหรือขนาด5โลนะครับเพื่อส่งทั่วประเทศไทยเลยครับผมในเรื่องของ C นะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นกลุ่ม GAP นะครับ ระบบมาตรฐาน GAP เราเนี่ยเน้นในเรื่องของการเผานะครับแล้วสมาชิกกลุ่มเนี่ยจะใช้ ระบบ BCG ก็คือ 1 พอหลังจากเราเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยเราจะมีการไถกบตอซังนะครับโดยการปลูกพืชตระกูลถั่ว ไปด้วยนะครับแล้วก็หรือหว่านปอเทืองนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยพืชบำรุงดินนะครับส่วนกลางน้ำเนี่ย เราก็จะเป็นในเรื่องของการไถกบเนี่ยนะครับเนาะแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับในเรื่องของ G นะครับเราก็ยังมีการใช้ในเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับเข้ามาช่วยในการผลิตด้วยนะครับในพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมานะครับเรามีการมีแหล่งน้ำนะครับเพิ่มแหล่งน้ำ ในแปลงนะครับเพราะสมาชิกทุกคนเนี่ยต้องมีแหล่งน้ำเป็นของตนเองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของโคกหนองนานะครับแล้วก็กิจกรรมเกษตรยั่งยืนหรือเกษตรผสมผสานนะครับอยู่ในกิจกรรมกลุ่มนะครับก็ในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของอาหารนะครับเมื่อมีน้ำแล้วเราก็มีการกิจกรรมในการเลี้ยงปลานะครับเพื่อเป็นอาชีพเสริมโคกหนองนาโมเดลนะครับแล้วก็เกษตรผสมผสานนะครับเราก็จะมีการเชื่อมโยงไปในเรื่องของเครือข่ายนะครับในเชิงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับเพื่อให้มีความยั่งยืนนะครับแทนที่เราจะผลิตอย่างเดียวนี้เราก็จะมีการท่องเที่ยวด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อกุลธรมูลพันธ์นะคะ เป็นคณะกรรมการในกลุ่มของแปลงใหญ่ข้าวโพดเขารวกพัฒนาก้าวไกลค่ะ ตอนแรกนะคะเราซื้อสายพันธุ์อะไรก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เราเข้ามาในกลุ่มเนี่ย เรามีการแนะนำสายพันธุ์ว่าเราควรใช้สายพันธุ์อะไรเหมาะกับดินนะคะ แล้วก็ในกลุ่มก็มีการแนะนำว่า เราควรมีการตรวจค่าวิเคราะห์ของดินว่าดินเราขาดปุ๋ยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การใช้ปุ๋ยค่ะ การตรวจวิเคราะห์เนี่ยเราก็สามารถเลือกปุ๋ยที่เหมาะกับดินมาใช้ในแปลงของเรานะคะ การรวมกลุ่มยังดีอีกอย่างก็คือได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ถูก เมล็ดพันธุ์เนี่ยราคาเรารวมกันซื้อได้ถูกมากขึ้น รวมทั้งปุ๋ยด้วยนะคะ พอเข้ามาจุดนี้เสร็จปั๊บ ผลผลิตเราก็ได้ผลผลิตที่ดีขึ้นตามคำแนะนำของกลุ่ม เพราะว่าเรามีส่วนราชการเข้ามาสอนด้วย การรวมกลุ่มนะคะได้โครงการน้ำแปลงใหญ่เข้ามา เราก็มีโอกาสที่ได้ทำกิจกรรมได้มากขึ้น เราทำข้าวโพดช็อปนะคะ ตอนแรกเราทำข้าวโพดปี เราขายเมล็ดแห้งอย่างเดียว พอมาช่วงหลังๆ พอมีน้ำเข้ามาเราจะทำข้าวโพดช็อป เรามีรายได้ทั้งปีค่ะ เรามีความสุข เรามีรอยยิ้มกันทุกคน ข้าวโพดที่ไม่ได้คุณภาพ เราก็จะขายเป็นข้าวโพดตกเกรดอะค่ะ ขายเป็นพวกอาหารสัตว์ เป็นพวกให้ไก่ให้วัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อเฉลียภูมิทรัพย์ เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่ ที่ร่วมเข้าโครงการกับ โครงแปลงใหญ่นี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเลย คือวิธีเราคือเดิมๆก็คือใช้งัว สมัยนี้คือมันทันสมัยเนาะเราก็ แรงงานมันหายาก ก็เลยมาใช้รถไถ ในการผลิตผลผลิตเนี่ย พอเราก็มาร่วมกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันจะมีผลงานที่ได้รับฟังจากกลุ่มนั้นกลุ่มนี้มาอบรมให้เรารู้ แล้วก็วิธีการทำ เราก็จะเก่งขึ้น รู้ว่าเราต้องใช้พันธุ์อะไรที่มันทนแล้ง ดิน เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ดิน ตรวจค่าดินว่าเราจะใช้ปุ๋ยอะไร แล้วก็คืออย่างปุ๋ยนี่ยาฆ่าแมลงเนี่ยเนาะ เพราะว่ามันมีหนอนระบาดเข้ามา เราก็ใช้ยาฆ่าแมลงฉีด แต่เราฉีดในระยะที่ข้าวโพดไม่เกิน 40 วัน ปลอดภัยจากพวกนวลนมที่เราทำข้าวโพดช็อปหรือไปเลี้ยงทำอาหารสัตว์อย่างเงี้ย แล้วเราก็หันมาใช้พวกสารชีวภาพ พวกน้ำหมักต้นกล้วยมั่ง น้ำหมักไอ้เปลือกไข่มั่งเนี่ย เราขายผลผลิตถึงเบทาโกเนาะ เราก็จะได้ราคาดีขึ้นกว่าเราขายพ่อค้าคนกลางแถวนี้ เราเป็นพ่อค้าเอง เราก็ได้รู้ว่า เราขายเท่านี้นะ เราลงเท่านี้นะ ยอดกำไรของเราเท่านี้นะ พอมีกำไรที่เราพอได้ใช้จ่าย สำหรับเกษตรกร
สวัสดีครับ ผมวีรชิตวรรณกลางนะครับ เป็นคณะกรรมการกลุ่มข้าวโพดเขาลวกพัฒนาก้าวไกลนะครับ พูดถึงว่าสมัยก่อนเนาะแต่ก่อนนี้เราจะทำแบบต่างคนต่างทำนะครับ ไม่ได้ทำแบบรวมกลุ่ม การซื้อเมล็ดพันธุ์เราก็ซื้อใครซื้อมันนะครับพอมารวมกลุ่ม เราก็มีแบบไปซื้อกับพ่อค้ามันก็จะถูกลงมาเนาะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการ ทำกลุ่มข้าวโพดนะครับไม่เผานะครับไม่เผาเราก็จะไถกบต้นข้าวโพดพวกอะไรเงี้ยนะเราก็ไถกบเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เตรียมดินพอเตรียมดินแล้วก็ไปหาเมล็ดพันธุ์มาเนาะ มาปลูกนะครับแล้วก็ ให้ได้คุณภาพที่ดีนะครับแต่ก่อนนี้ ใช้คนเนาะนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่พอเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัย เราก็เอาเครื่องจักรมาใช้เราก็จะได้แบบประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ผลสินค้าทางการเกษตรเราจะได้แบบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ สำหรับเรื่องรายได้นะครับแต่ก่อนนี้ รายได้จะไม่ค่อยเยอะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้รวมกลุ่มกันขายใช่ไหมครับคราวนี้พอเรามารวมกลุ่มกันขายคุณภาพอะครับเก็บเกี่ยวตามอายุที่กำหนดไว้ครับมันก็จะได้มีแบบประสิทธิภาพของเรามากขึ้น แล้วเราก็จะได้มีรายได้มากขึ้นนะครับ ต้นทุนลดลงกว่าเมื่อก่อนครับเพราะว่า เรื่องต้นทุนคราวนี้พอเรามาเข้ากลุ่มแล้วเราก็ ลดเรื่องต้นทุนอาจจะเป็นแบบปุ๋ยแต่ก่อนนี้อาจจะใช้เยอะก็จะใช้น้อยลงเพราะว่าเราใช้แบบพวกปุ๋ยหมักพวกอะไรไปด้วยครับแล้วก็ฉีดทางใบไปครับ
ครับเราทำ BCG แล้วเราได้อะไรนะครับ เรามีการผลิตที่มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับเรามีผลผลิตที่สูงขึ้นจากเดิมนะครับเรามีคุณภาพที่สูงขึ้น เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น จากการขายผลผลิต นะครับที่เป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็ได้ราคาที่ดีโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับนี่คือความยั่งยืนของเกษตรกรของตำบลเขาลวกครับ